สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม shaman king funbari chronicle อ่า ก็อัปเดตนะ <laughs> ฮาโอ Spirit of Fire กับเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่า ก็ อือหือเสียงหัวเราะด้วย อ่ะ ขอโหลดแป๊บนึง อ่ะ เสร็จ โอเค เป้าหมายผมวันนี้ไม่มีอะไรครับ ซูมอย่างเดียวครับ จัดหนักจัดเต็ม สองหมื่นเจ็ดพัน นะ อ่า นี่เปล่าตู้อ่ะโอ อ่า อันนี้เป็นแบบเติมนะ สิบครั้ง เพชรพันห้านะ เพชรเติม น่าจะประมาณกี่ step นะของเขาบอก เดี๋ยวสิบสอง คืนนี้ปั้น อ่า ฮาโอ ห้าดาวใช่ไหม อ่าฮะ อ่า สิบ step สาม สาม step นะ อ่า นี่ confirm เหรอ step สุดท้ายอ่ะ อ๋อ โอเค confirm ว่าได้เลย <laughs> ผมไม่มีปัญญาเติมด้วย โอเค ไม่ไม่มีปัญหาครับ มาเรามาสุ่มธรรมดาปกติก็ได้ โอเค มี rate มี rate ไหม บอก rate ป่ะ โอ้โห มีเผาไหม้ มี heal skill แปลกๆมาเลยอ่ะ เออ เผาไหม้ ไม่เคยเจอนะ มีแต่เลือดไหลกับชานะของเขา เออ ที่ในเกมอ่ะ อืม อ่า มาผมสุ่มฟรีก่อน สุ่มฟรีหนึ่งครั้งก่อน โยนเกลือถามทาง อ่า เป็นไง จะมาจะมวยดวงเป็นไง อ่า โยนมาคนเดียว อืม อืม skip ครับเสียเวลา อ่า ได้การ์ดมาอันหนึ่ง แล้วก็มาสิบใบ สิบครั้ง จัดไป ฮะ สีฟ้าเหรอ ยังไง โอ้ย อันนี้เกลือชัวร์มากเนี้ย โอ้ สีทองเยอะจัง มา skip เลยดีกว่า เจอของจริงเลย อ๋อ มี rank up มี new มี rank up โอเค หายใจลึกๆ เฮ้ย มา เนี่ยก็ต้องโดน เนี่ยก็ต้องโดน เฮ้ย สี สีรุ้งเลยเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ มันตะมาด้วย มีตามารุมาด้วย มันจะออกยังไงวะ เอาเฮ้ย มีรุ้นว่ะ หูรุ้งสองเลยเหรอ ยังไง อ่าฮะ ยังไง อย่าบอกว่าครั้งแรกก็มาเลยนะ สามพันแรกก็มาเลยนะ เฮ้ย ฮะยังไงเฮ้ยเอา การ์ด อ๋อการ์ดสามดาวได้อยู่เอา การ์ดโย โอโลโล สีทอง เอามันตะ ยังไง ลุ้นจัง เอาการ์ดของเขามาได้หนึ่งใบหนึ่งดาว อือหือ มันอยู่ไกลจังเอามาแล้วเอา การ์ด โอ้ยสามดาว เออ skip เลยอย่างนี้ โอ้ย นิวหูสาลุ้น <laughs> มาต่อ ออกดีอยู่ออกได้การ์ด มามาฟ้ามาเลย เฮ้ยเอา สีรุ้งป่ะสุดท้ายอ่ะ เอาไว้มา เอา ลูกน้องฮาโอมาแล้ว อ๋อ ทีมดอกซากุระ อ่ะฮะ พ่ออยู่นี่มาจังตัวเกลือ โอ้ย อืม ยังไง ออกแต่การ์ดมา เอาอือหือสีฟ้ามาอีกแล้ว การ์ดอีกแล้วอ่ะขอตัวมั่งขอตัว อือหือการ์ดการ์ดการ์ดใครอีก เอาการ์ดของเขามานะอ่าได้การ์ดมา โอ้ยนิว อยากได้ตัว หรือหมื่นแปดแล้ว น้อยลงน้อยลงทุกที โอ้ย เอาเฮ้ย โอ้ย นี่ถ้าไม่มีลุงผม skip จริงนะ อ่า โอเค skip ไปเลย อ้าวการ์ดใหม่มาอันนึง เกลือจัดจัด <laughs> สองหมื่นเจ็ดบอกว่าได้ชัวร์จริงเหรอเกมนี้มันโคตรจะเกลือเลย ยังไงโยมาคนเดียว Spirit of Fire อือหือ โอ้ย skip ไปเลย อือหือ ไอ้ยา โอ้มันไม่มีการันตีด้วยดิโอ้โหเหลืออีกไม่กี่ครั้งแล้ว เฮ้ยสีรุ้งเอา สีรุ้งเอา เอาดิ อันแรกเปล่าเฮ้ยมาสี่คนเลยไม่เคยเจอนะมาสี่คนเนี่ย เอ็นนามาด้วย เอาเฮ้ย ดวงแรกหรือเปล่า ไม่รู้ อ่า เอาเฮ้ยเอา เฮ้ยเอาดิมาไหม การ์ดเหรอ โอ้ย ไม่เอาจะเอาตัว โอ้โหได้การ์ดซ้ำสองใบเลยนะเธอนะ มาสี่นึกว่าอือหือเหลืออีกกี่ครั้งเนี่ย สามสามเก้าสามครั้ง โอ้ย เฮ้ยเอามีอยู่มีลุงอยู่ ลุงมาหนึ่ง อย่าบอกว่าการ์ดอีกไม่เอานะ โอ้ย แล้วตัวละครสามดาวเป็นอะไรที่ว่าออกยากมากๆเลยอ่ะ การ์ดนี้ยังยังธรรมดานะเอาอยู่ จะได้ Spirit of Fire ไหมวันเนี้ย อือหือ อือหือสองดาวพ่ออยู่ไอ้โคตรเกลือเลยอ่ะเอาเฮ้ย ตัวละครมาแล้วเอาใคร
地上まで乗っけてってやろうか。
เออ
スピリット・オブ・ファイア。
อือหือเหงื่อแตกเหงื่อแตก <laughs> เออ อืม เออมา โอเค สามดาว อ่า พออันนี้ผมไม่ขอสุ่มต่อตู้นี้นะ เพราะยังไงถึงได้ซ้ำมันก็ไม่ได้ดาวเพิ่มนะมันไม่ได้ไอ เออไม่ได้ไอ สีรุ้งมา เออ มาเหลืออีกสามครั้งผมไปตู้เฟ้าดีกว่า อ่าเฟ้าลงสุ่มได้อยู่ มาไงจะผ่านก็ผ่านได้หมด <laughs> ไม่สีทอง จะผ่านก็ผ่านได้หมด อ่าเอามันตะมา โอเคผมได้ปั้นแล้ว อ่าอย่างน้อยๆคือสามดาวสองใบกับสามดาว ของตัวละครนี้ใส่ได้นะ สคิปไป อ่าโอเค อีก อีกหนึ่งอีกสองครั้ง ฟ้ายังฟ้าอยู่ อ่าฮะ ตอนที่มาสี่คนเนี่ยผมลุ้นสุดๆเลยอ่ะ ยังไงสีทอง อืมการ์ดใหม่เหรอ อ่า มาสุดท้ายท้ายสุดก่อนปิดคลิป สีทอง เอาสามคนมาดิมีสีรุ้งป่ะ ลุงลุงแตกเอาลุงแตกเอาเฮ้ยลุงแตก เอาเฮ้ยเอาโอ้โหฟ้ามาเป็น อือหือเป็นตับเลย อ้าว จะได้การ์ดเหลืออะไร อ่า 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 เร็ว แล้วไง โอ้ได้เฝ้า ได้เฝ้าร่าง ร่างพิการมา ยังไง อ๋อสุดท้ายไหนลุง ไหนไม่มาทีลุง มาได้แล้ว เออใคร ตัวละครเหรอเอา
見るがよい。我がネクロマンシーの真髄よ。
ฮะ
さあ、
โอ้โหโชคดีจัดๆตัวนี้
みんなにも見せてあげよう。
อือหือ
僕たちの愛。
เออสามดาว อือหือ
オーバーソウル
โอบาซอน
フィストイー。
อ่า โอ้โห สีแดงเหมือนกัน วู้ วู้วันนี้ดวงมาจัดจัด โอเคหมด <laughs> หมด ไม่ได้การ์ดก็ไม่เป็นไร ครับเพื่อนๆก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะวันนี้ผมล่า Spirit of Fire นะได้แล้วแล้วก็จัดการเฟลมาได้แล้วนะเดี๋ยวไปดูตัวละครก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอัพ อ่าไหน <laughs> อยู่ไหน นี่ อย่างเท่บอกเลย อ่า เดี๋ยวผมอัพเสร็จผมมาเล่นให้ดูนะว่าลูกไฟเป็นยังไงนะ โอเค ครับจังหวะนี้ก็ bye bye ครับ bye bye เจอใหม่คลิปหน้าครับ